สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ วันนี้พี่จุ๋มมาแล้วนะคะ พี่จุ๋มนะคะ Hair Room หรือพี่จุ๋ม ยู เค นะคะ หรือว่าแม่จุ๋มนะคะ ที่ตามขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตามวิดีโอของพี่จุ๋มนะคะ เกี่ยวกับทำผมทรงไหนนะคะ ให้เข้าบุคลิกภาพนะคะ ตั้งแต่อายุ สี่สิบถึงหกสิบ ปีขึ้นไปนะคะ ปีนี้พี่จุ๋ม ห้าสิบ แล้วนะคะ ขอให้ทุกคน มีความมั่นใจนะคะ ว่าเราจะทำผมทรงไหน วันนี้พี่จุ๋มจะมาพูดเกี่ยวกับทำผมสีไหนนะคะ ให้เข้ากับให้บุคลิกภาพของเราและให้ดูปัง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 นะคะเฮงเฮงด้วยนะคะ ก็ติดตามเลยค่ะ วันนี้คนทุกคนก็จะรู้นะคะ สีผมพี่จุ๋มเปลี่ยนอีกแล้วนะคะ เปลี่ยนไปนะคะ เปลี่ยนไปก็อยากจะให้มีเพราะว่าปีนี้พี่จุ๋มเข้า ห้าสิบ นะคะ ก็อยากให้ดูสดใสร่าเริงนะคะ เหมือนเด็กนะคะ คือสีที่พี่จุ๋มจะบอกนี่นะคะ คือนี่ค่ะ สีน้ำตาลทองนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ สีน้ำตาลทอง แล้วก็สีออกเอ่อ ไม่ออกสีดำนะคะ ถ้าเราอายุ สี่สิบ ขึ้นไปแล้วนะคะ สีดำนี่จะดูไม่ค่อยดีนะคะ จะหมองคล้ำนะคะ นี่คือความเชื่อของพี่จุ๋มนะคะ แต่ใครอยากมาชมแบบพี่จุ๋มก็ มาทำตามแบบพี่จุ๋มก็ตามมาเลยนะคะ พี่จุ๋มเชื่อในการที่เวลาเราตัดผมทุกสองเดือน หรือว่าเราเปลี่ยนสีผมให้เข้ากับช่วงเวลาช่วงอายุนะคะ มันจะสำคัญมากเลยนะคะ เพราะว่าถ้าคนที่เรามีแบบ อ่า บางครั้งบางอย่างนะคะ ทุกเรื่องนะคะบางเราบางทีเราก็มีความทุกข์นะคะ ถ้ามีความทุกข์ขึ้นมานะคะ เราสังเกตสังเกตตัวเองเลยนะคะ ว่าจากผมจากหน้าตาเราเนี่ยมันจะดูหมองคล้ำนะคะ แล้วยิ่งถ้ามีผมสีดำเข้าไปใหญ่นะคะ หน้าก็จะทำให้เป็นสีดำคล้ำไปใหญ่เลยนะคะสำหรับคนที่มีผมสีดำหรือผมช็อกโกแลตนะคะ พี่จุ๋มจะแนะนำให้กับคนที่ผมเป็นคนที่ขาวนะคะ ผิวสวยนะคะ เขาก็จะเข้ากับกับผมสีนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเราอายุมากแล้วสักประมาณ สี่สิบ เนี่ย พี่จุ๋มขอแนะนำนะคะว่า สี่สิบถึงหกสิบ เลย ให้ทำสีสว่างนะคะ ไม่ต้องไปไม่ต้องสนใจไม่ต้องอะไรเลยนะคะ เดี๋ยวนี้สมัยใหม่นะคะ เราดูสวยสดใสได้นะคะ สีสว่างสีน้ำตาลแล้วก็สีอ่า สีน้ำตาลแล้วก็สีบรอนซ์นะคะ ash blonde นะคะ อย่างนี้นะคะ ash blonde ก็จะสวยนะคะ อย่างพี่จุ๋มนี่คะตอนนี้พี่จุ๋มคือ copper blonde นะคะ copper blonde นะคะ คือสีนี้นะคะพี่จุ๋มชอบมากเลยค่ะทำให้หน้าพี่พี่จุ๋มสดใสนะคะงวดที่แล้วพี่จุ๋มมีสีเป็นเปลี่ยนเป็นลองเปลี่ยนเป็นสีช็อกโกแลตเป็น balayage ดูนะคะ แบบนี้นะคะ ก็ดูสวยนะคะ แต่พี่จุ๋มจะจะต้องแต่งหน้าให้เข้มนะคะ คือถ้าพี่จุ๋มทำผมสี copper blonde หรือว่าผมโทน ash blonde นะคะ พี่จุ๋มจะไม่ต้องแต่งหน้ามากเลยนะคะ สีครีมรองพื้นเนี่ยพี่จุ๋มก็ไม่ต้องใส่เลยนะคะ คือแบบเบาๆเลยค่ะ เบาๆ คือเราจะเวลาเราแต่งหน้าหรือแต่งอะไรเราต้องแต่งอ่อนๆด้วยนะคะ เพราะว่าสีผมกับการแต่งหน้ามันก็เข้ากันด้วยนะคะ คือเวลาเราสีผมสว่าง เราไม่ต้องแต่งหน้าเข้มเลยนะคะ คือจะบำรุงผิวหน้าไปในตัวนะคะ อย่าลืมนะคะปีนี้พี่จุ๋มห้าสิบ ถ้าใครมีคำถามหรือว่า มีปัญหาเรื่องส่วนตัวเรื่องอะไรเรื่องอะไรที่ทำให้ดูเศร้าหมองนะคะ ถามพี่จุ๋มได้นะคะ ทรงผมจะช่วยให้เราดูสดชื่นขึ้นนะคะ ได้ในพันพริบตาเลยเราจะมีแบบว่าอุ้ยทำไมฉันรู้สึกดีขึ้นอะไรเงี้ยนะคะ อย่างพี่จุ๋มนะคะงวดที่แล้วพี่จุ๋มก็ ประมาณสองเดือนที่แล้วนะพี่จุ๋มจะเปลี่ยนสีผมเป็นสี chocolate color นะคะ พี่จุ๋มก็ดู สดชื่นขึ้น แต่ว่าพี่จุ๋มต้องแต่งหน้าเข้มกว่าเก่านะคะ เพราะว่าผิวเราเนี่ยพี่จุ๋มเป็นคนสีผิวผสมนะคะ เหลืองน้ำตาลนะคะ ไม่ได้ขาวจั๊วนะคะ คือขาวพอดีพอดีนะคะ ประมาณนั้นไม่ได้ขาวแบบออกคนจีนเลยอย่างนี้ไม่ใช่นะคะ ก็เนี่ยค่ะพี่จุ๋มก็มีแค่นี้นะคะที่แนะนำวันนี้นะคะ ยังไงก็ใครมีคำถามอีกถามมาเลยนะคะ ถ้าพี่จุ๋มว่างพี่จุ๋มจะตอบไปให้ทุกคน แล้วขอขอบคุณมากนะคะ คลิปที่แล้วน้องๆเพื่อนๆติดตามพี่จุ๋มมากเลยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงค่ะ ที่มาติดตามแล้วก็มาถามคำถามอย่างมากมายนะคะ แล้วน้องคนไหนที่แบบว่าตอนนี้มีสุขภาพไม่แข็งแรง อยากทำสีหรือว่าเป็นโรค มะเร็งอะไรเงี้ยนะคะ ต้องให้ไปปรึกษาหมอก่อนนะคะ ก่อนที่จะทำสีผมนะคะ แต่ว่าอย่าลืมนะคะ อายุเป็นเพียงตัวเลขที่พี่จุ๋มบอกคลิปที่แล้วนะคะ คลิปนี้มาอีกแล้วขอแนะนำนะคะ สีสว่างนะคะ สีบลอนด์สี copper blonde สี copper ash blonde นะคะ ได้หมดนะคะสำหรับผู้หญิงไทยเรานะคะ จะให้ดูสวยสดใสเหมือนพี่จุ๋มในวัยห้าสิบนะคะ ตามมาเลยค่ะ มาถามได้นะคะ ทุกเรื่องพี่จุ๋มตอบให้หมดนะคะ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้พี่จุ๋มด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ อย่าลืมนะคะ กด subscribe ให้พี่จุ๋มด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย